แฮปปี้เบิร์ดเดย์แม่มะลิ ฮิปโปสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ฉลองวันเกิดครบ ห้าสิบเก้า ปี สวนสัตว์มอบเค้กวันเกิดก้อนยักษ์ ช่วงสายของวานนี้นะคะ ที่สวนแสดงฮิปโปโปเตมัส สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นักท่องเที่ยว แฟนคลับและนักเรียน ร่วมฉลองวันเกิดแม่มะลิ ฮิปโปโปเตมัสเพศเมีย อายุ ห้าสิบเก้า ปี ฮิปโปที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทยนะคะ พร้อมมอบเค้กก้อนยักษ์สุดพิเศษค่ะ ทั้งผักและผลไม้หลากหลายชนิดเลย เช่นแก้วมังกร แตงโม แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยน้ำว้า มันเทศ องุ่น แครอท และหญ้าสด ซึ่งเป็นของโปรดของแม่มะลินะคะ ทันทีที่เห็นเนี่ยแม่มะลิก็รีบเดินขึ้นมาจากสระน้ำใหญ่เลยค่ะ ผู้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์ได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ต้อนรับแม่มะลิที่เดินออกมาอย่างช้าๆ เนื่องจากอายุมากแล้วนะคะ ขึ้นมากินผักผลไม้อย่างมีความสุขค่ะ สร้างรอยยิ้มความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้คุณรัชตะเศรษฐวรเดชนะคะ ท่านได้สนับสนุนโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า มอบเงิน สองหมื่น บาท เพื่อดูแลสุขภาพและสร้างบ้านใหม่ รองรับวัยชราให้แม่มะลิ ภายในงานยังจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเขียนคำอวยพร นิทรรศการประวัติของแม่มะลิ เกมมหาสนุก และขอเชิญทุกท่านทำบุญในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าให้กับแม่มะลินะคะ เราจะดูแลจนแก่เฒ่าไปด้วยกันค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลทำบุญผ่านการสนับสนุนสัตว์ป่า เตรียมสร้างบ้านใหม่รองรับวัยชราให้แม่มะลิได้ที่โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สองศูนย์แปด ศูนย์ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ห้า เพราะคุณคือผู้ให้คนสำคัญของเราค่ะ ยอดบริจาค หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป รับหมวกที่ระลึก ห้าสิบเก้า ปี แม่มะลิ จำนวน หนึ่ง ใบ มีจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับแม่มะลิฮิปโปโปเตมัส ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สุขภาพของเธอแข็งแรงดี สำหรับประวัติของแม่มะลินั้น ได้รับมาจากสวนสัตว์ทิลเบิร์ก ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ โดยขณะนั้นเนี่ยแม่มะลิอายุเพียง หนึ่ง ปี โดยแม่มะลิให้ลูกแม่แล้ว สิบสี่ ตัวนะคะ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้แม่มะลิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ และคาดว่าแม่มะลิเนี่ยเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนยาวที่สุดในประเทศไทย และหากสุขภาพของแม่มะลิยังดีอยู่ไปอีกหลายปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนที่สุดในโลกก็เป็นได้ค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน